สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ มาแล้วทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ ทีมงานตั้งเวทีมาแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดจอดถึง เบิ่งแดดโอ้จะเป็นฮ้อนแสบตาแล้ว มาแล้วครับ ทีมเอ็ดดี้บ่หลับบ่นอนมาฮอดจอดถึงแล้ว ถามเบิ่งเพิ่นดู ให้ถามเบิ่งเพิ่นดู ให้ถามเบิ่งเพิ่นดู เป็นไงกินอิ่มนอนอุ่นอยู่ตัว
นอนอุ่นแล้วพัดลมบ่มีอ่ะ
เออ นอนอุ่นเบิดคืนแม่นวะ
ตื่นเช้ามาถามเพิ่นอยู่เอ้าหมอลำเพิ่นเต้ยลาตอนไหน
อ่า
บ่รู้เรื่องเลย
เออ <laughs> บ่ฮู้ซ้ำ
ผมนอนสี่ทุ่มครึ่งนะ
บ่ฮู้ว่าเขาตัดไฟบ่เมื่อคืน
บ่รู้บ่รู้เรื่องเลยตื่นขึ้นมา
เอ อ
โอ้ยแต่ละมาดับไฟแต่เว้นแท้ว่านึกว่าจะ
เออ สมาฮ้อนแท้ว่าติ
พอตีเมื่อพอตีห้าครึ่งเอ้ามันคือฮ้อนแต่ว่า
เออ
เห็นแต่ฝนเต็มกระจกแล้วก็ฝนเต็มเบาะสองข้างเอ้าอ๊ะฝนตกแฮงเติบตัวเนี่ยวะ
เอาเปิดเปิดเปิดกระจกไว้บ่เมื่อคืน
มันต้องเปิดกระจกนอนเนี่ย
เออ
ตื่นขึ้นมาเออหมอลำเต้ยลาตอนไหนวะคือบ่เห็นได้ยินวะ
โอ้เขาเตยล่าตั้งแต่ห้าทุ่มกว่าเอ้ยเที่ยงคืนกว่าๆพุ่น
พอ
เขาเตย
ลงมาแล้วจังได้รู้
เขาเตยล่ามาจากไหนบ่ติ
จบแบบ
พี่น้องผู้ใดประยานฝนแน่จบแบบเท่ๆคึมอ่าเฮ้อ
ได้ยินว่าซั่นไหลมีแต่คนว่าว่าซั่นแหละ
จบแบบเท่ๆแล้ว
โอ้
สนามนี้เขาก็เคยมาแล้ว
มาแล้วครับมาครับจำได้เพิ่นบอกให้ตั้งหม่องเก่าว่าท่าน
มองเก้าเอามองเก้าตั้งตัว
ที่ตั้งเก่า ครับ
เพิ่นบอกว่าสู้เนาะ
สู้บ่
เจ้าภาพ
บ่มีหยังครับ
เจ้าภาพสู้เขาก็สู้ตามตัว
สู้ครับ
เออเพิ่นบอกว่าตั้งเลย
ผมแห่งย่านเจ้าภาพบ่
เอ้ยเจ้าภาพเพิ่น
ผมน่ะ ผมน่ะสู้
เจ้าภาพเพิ่นสู้ใจเด็ดอีหลีวะเพิ่นบอกว่า
บ่บ่มีหยังครับเบิ่งแล้วในโทรศัพท์จะกว่าที่ขึ้นมาหาเขาก็เดึกแล้วจักอีแหง
ซ้ำใด
มีกำลังมาปุ๊บฝนน่ะ
เอ อย่านลมพัดไปอยู่
ครับ
เบิ่งแต่แดดก็ฮู้แล้ว
แต่ตอนนี้มันอู้เดินทางมาฮอดอยุธยาอยู่
เออ
แต่ผมคิดว่าบ่น่าขึ้นเขา
บ่อยู่ นาสิอยู่พม่า
บ่น่าขึ้นเขามาได้หรอก
นาสิอยู่พม่า
มันวนกลับขึ้นมาเด้อหน่วยมือเศร้าเนี่ย
เอาวนกลับ เด้อ
ครับ
วนกลับมาอุทยานน่ะ
แมน
โอ้ยข้ามเขาปากช่องบ่ได้ดอก
อ่าตอนมันลงจากบ้านเขามองสูงๆลงไปได้เด้แต่ตอนขึ้นมาผมก็ย่านมันเบิดแห้งอยู่
อ่า มัน ง่วงสร้างมันตีวนมาได้ดอก
เอาไปเบิ่งในนั่นน่ะเบิ่งในเมฆ
อ่า
เอาลองเบิ้งได้ของผมอ่ะอีกสองชั่วโมง
มามา มาแต่มัน
แม่นป่ะ
ภาวนาให้มันต่ำเข่าปากช่องแล้วก็เบิดแห้งไป
เออ ตั้มเขาใหญ่
อันนี้ อันนี้พยากรณ์อากาศประจำชั่วโมงก็สิได้เนี่ย
แม่น
อ่า
ตอนนี้เช็คเบิ้งอ่ะอีกเลยอีกสองชั่วโมงที่มันจะเป็นแบบไหนแต่อีกสองชั่วโมงข้างหน้าปะเนี่ย
สังกะสีโอ้ว่าแต่ไทยเฮาวะ
ไปทำกันดู
ทีมสังกะสีเนาะ
ครับ
โอ้คุณเคยอยู่ตัวนี้ทีมนี่
ทีมเก่า
เออ
ไอ้ประจำครับ
เอาละครับวิธีพร้อมตั้งครับทีมมารับมานอนพร้อมสู่
เอากับพร้อมละ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพอนี่ละเป็นไหนมันขึ้นพอนี่ละ
นี่ละอยู่คันพุ่นครับ
ไม่เอาคันลำโพงมันวะ
บัวคันหนึ่งสองแปด
โอ้ผู้ใดไปหลักถอดปลักสายพัดลมกันเนาะเมื่อคืนนี่เนาะนอนจนบ่ตื่นวะนอนจนบ่หูเรื่องโอ้แม่ค้าเริ่มลงแล้ว
เอาคนเขามานอนวังสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเนาะก็ไปส่งงานบอดน้อยปั๊บกัน
เออเขาว่าคลิปนั่นปั้งแห้งส่งงานบอดน้อยไหม
ทุกทุกมือทุกคืนต้องต้องส่ง
ว่ารถบ่มีหม่องจอดคนบ่มีหม่องเข้า
แม่นมันก็เป็นจังซั่นอีหลีเนาะ
จน จนต้องจนต้องได้ย่างกลับรถไอ้กลับบักหลายว่าซั่น
แม่นมองหลังมือนั่นก็ได้กลับอีหลีแล้วชุมพวงอ่ะ
อ่า
เข้าว่าได้ไหมนะ
อ่า
เต็มหมด
มันแคบนะ
อ่า
มึงมองจอดรถจอดได้แต่กลาง
แต่เมื่อคืนน่ะมันเลิกเนี่ย
มันเลิกเข้ายากเมื่อคืนนี่
มันขี้ดินมาใส่หนู
เอากลางเรียนพาฉี่ตุ่มนี่รอรถนี่เหรอ
ต้องมารอรถดิ
ซักไม่แล้ว
กูจะว่าเสียผาไหมเดี๋ยวไป
บอกจะพามึงเปียกน้ำมาเศร้าเนี่ย
อืม
ซักไม่ตัว
ลายเฮ็ดงานได้กินเหล้ากินเบียร์
เห็นบ่ <laughs> นี่แหละที่ผมว่าอยากถอดแต่ผมย่านมันเปลี่ยนแบบเนี้ยผมก็เลยใส่ชุดอันเมื่อวาน
อ่า อ่า
อันเมื่อเช้าเนี่ยที่เปียกๆน่ะ
บ่แม่นสกปรกสกปรก
อ่า
ง่ายๆนั่นแหละรถอ่ะ
ว่าสกปรกว่าติ
พอกูเออจังแต่ว่า
เอาเงินมาประหยัด
เออ
ประหยัดซอยสัตว์
มาพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานครับมือแรงครับมาให้กำลังใจทีมงานบ่หลับบ่นอนทีมต้นกำลังครับกำลังสิเริ่มตั้งแล้วครับพี่น้องครับสิเริ่มตั้งแล้ว confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ดีกว่าอ่ะ confirm ล้านเปอร์เซ็นต์จังใดก็ต้องตั้งจังใดก็ต้องเล่นเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นขายบัตรไปแล้วแล้วก็อีกอย่างเพิ่นจัดงานประจำทุกปีนะครับเพิ่นว่าต้องได้ตั้งเพิ่นว่า ไอ้ ไอ้กันใช่ จัดแล้วป่ะนี่ ให้รวมบุญน้ำแน่ ให้รวมวาสนาน้ำแน่ เต้ ลอตเตอรี่ครับ
มาใหม่ๆแล้วครับเนี่ย
มาใหม่ๆบ่
ครับผม
สดสดร้อนร้อน
เอ้ย ใบได้ถึกเนี่ย
พี่เด้
ใบมันถือกันแหละ
ถือทุกใบครับใบละร้อยถือทุกใบ
แม่นบ่ถ้าบ่ถึกเนี่ย
แม่น
แพง
ถ้าผมถ้าบ่ถึกผมมาเอานำบ่ขายไปเลย
รุ่นครับ ศูนย์หกสามก็มีปะ แมน
เอาไปยายนี่คือมักเลขคือข่อยนี่
เจ้ามักเลขหยัง
ข่อยมักศูนย์หกสาม
เจ้ามักชุด
ว่าหันข่อยได้หกหกศูนย์สาม
เจ้
แม่นข่อยบ่ได้ดินใต้ดิน
โอ
วันวันนี้ข่อย้สิเอาศูนย์หกสาม
เออ ว้าปัจจัยตรงกันแท้
จ้ะ ลองซื้อเบิ่งแหน่ ถ้ามันออกออกรางวัลที่หนึ่ง
เออกำลังมีเอาไว้เนี่ย
มันเคยออกอยู่ได้ศูนย์หกสาม
โอ้พี่
มีมีให้กลับพร้อม สามหกศูนย์ศูนย์หกสาม
ไปจากบ้านนี่
ใบละร้อย
ไม่ได้ร้อย เว้ยเดี๋ยว ยางไปเอาเป๋าตั้งก่อน
โอ้มันโอ้
โจไว้เด้อ โจไว้เอาดึงไว้ก่อนก็ได้
ไม่ได้หนึ่งสองเจ็ดไม่หนึ่ง
เออโจไว้โอ้หมานหมานเด้อหมานหมาน หมาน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 
ใช่คนจังหวัดใด
ฮะ
จังหวัดใด
ศรีสะเกษ
ผมมาจากสุรินทร์
สุรินทร์อำเภอหยัง
รัตนะ
อยู่บ้านหยัง
บ้านบ้านดูบ้าน
ใกล้กัน
บ้านดู
บ้านหนองบัวบานนะ
โอ้บ้าน ร่องเหวงอะนะ
แม่น
เออ บ้านดูเลยเห็นบ่
แม่นบ้านดู
หูจักบักนิรันดร์บ่ลูกตาใบน่ะ
โง่ โง่
โอ้เจ้าก็ยังหูจักมัน
ตอนนี้อ้ายอ้ายผมเนาะ
ฮะ
อ้ายผม
ตัวเป็นน้องมันบ่
เป็นอ้าย
เป็นได้
แม่นลูกลูกพ่อใหญ่
ตัวเป็นหลานตาใบบ่
แม่น
ตาใบขี้เราน่ะ
แม่น
โอ้ใจแท้มาพอหลานตาใบขี้เราวันนี้ โอ้ย เอาเส้นไว้ก่อนสองใบ เดี๋ยวสิยางมา เออหลานตาใบไหมบอกบ่อยากได้หลานตาใบไหม พ่อหลานตาใบบัดนี้โอ้ย ฮะ เองก็ ใช่ เชียงใจ เอาลองเบิ้งเอา เอาลองเบิ้ง เมียแม่ค้า
เดี๋ยวเป็นนักกัน
เอาเอาเบาตุ๋ยเสียดคลิปฝากไปเบิ่งคลิปเสียงใต้เบาตุ๋ยครับคลิปอีหยังก็ฝากไปเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับทีมบ่หลับบ่นอนพร้อมสู้แล้วครับเอาพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดี ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ